คำเตือน คลิปนี้เป็นการทดลองผลิตภัณฑ์และวัดจากความรู้สึกของตัวบูมเอง ผิวบูมเอง ไม่ได้เหมารวมถึงผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ดูเพื่อประกอบการตัดสินใจเท่านั้น และห้ามนำคลิปไปใช้โดยไม่แจ้งช่องโดยเด็ดขาด
สินค้านี้ซื้อมาเองเว้ย
กูจะบ้าตายรายวัน คือดูไม่รู้เรื่องเลยในคลิปคือไม่เห็นความแตกต่างไม่ค่อยชัดเลยอะพี่ขอชัดๆกว่านี้ได้ปะ แม่ อะไรเล่า ทุกคนเดี๋ยวผมไปล็อกห้องกันนะคือไม่มีใครควรเห็นตอนถ่ายคลิปนี้อะแล้วจะรีบถ่ายคลิปนี้มันจบไวๆไวที่สุดแต่ไปล็อกห้องกัน
A few moments later.
คือจะบอกว่าเขินมากแต่ว่าคือวันเนี้ยของที่แบบที่จะรีวิวอ่ะคือมันต้องโชว์แล้วคือกลัวเห็นแบบไม่ชัดพูดตรงๆนะว่าคิดได้เหมือนกันกว่าจะแบบแต่งหน้านะออกมาแต่ใช้เวลาในการแต่งหน้านานกว่า และที่สำคัญนะคือกลัวคนที่บ้านเห็นมากคือเอาเป็นว่าตั้งแต่เริ่มแต่งยันตอนนี้ก็คือยังไม่กล้าเดินออกจากห้องเลยแต่ลงทุนคลิปนี้ลงทุนลงทุนมากเพราะว่ากลัวคนเห็นหน้าไม่ชัดและไปย้อนดูช่อง me saran นะคลิปนี้แต่งหน้าจัดสุดเดี๋ยวจะแบบว่าพอรีวิวไปปุ๊บที่ไหนอะ
คือดูไม่รู้เรื่องเลยในคลิปคือ
เห็นความแตกต่างไม่ค่อยชัดเลยอะพี่ขอชัดๆกว่านี้ได้ปะก็คืออันนี้มันน่าสนใจจริงๆแล้วก็แบบสนุกด้วยแหละทุกคนแต่มันคือ item ที่คนปกติเขาใช้กันนะจริงๆไม่ต้องขนาดนี้ก็ใช้ได้ที่จะรีวิวเนี่ยใช้ได้ คือนี่จ้ะโฟมล้างหน้ากับ cleansing gel คือเรื่องของเรื่องก็คืออยู่ดีอะไปเห็นคนพูดถึงสองตัวนี้แล้วบุ๋มอะเคยใช้นานแล้วแต่จำไม่ได้ว่าสูตรนี้ด้วยไหมแต่น่าจะไม่ใช่หมายถึงโฟมตัวนี้นะส่วน cleansing พูดตรงๆว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยลองของแบรนด์PremeNobu ก็เพิ่งได้ลองแล้วเลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยดีเพราะช่วงหลังๆอะกำลังอินกับการที่แบบไม่ใช้สำลีเช็ดหน้าแล้วพอทำมารู้สึกว่าหน้ามันดีขึ้นจริง
แบบการลดการเสียดสีการระคายเคืองใดๆคือมันแบบมันหายไปเลย
เลยทำให้แบบหันมาใช้ตัวแบบ cleansing gel ต่างๆ cleansing balm ก็ใช้นะก็คือกำลังอยู่ในช่วงที่แบบทดลองเรื่อยๆอันไหนดีก็คือแบบจะหยุดแล้วก็จะเอามารีวิวซึ่งแน่นอนวันนี้มาท้าทายขนาดนี้ก็คือต้องดีแล้วนะแต่แบบได้โฟมมาด้วยทุกคนชื่อว่า PremeNobu Natural Face Foam อะโฟมเขียวอันเนี้ยว่าก็ว่าขออวยหน่อยเอาตรงๆไม่ได้ตาม PremeNobu เท่าไหร่เลยนะในช่วงหลังอะพอได้แบบมาตามดูอีกทีรู้สึกว่าเฮ้ยโคตรน่าใช้อย่างตัวโฟม
แค่ตัวโฟมเนี่ยทุกคนคือพอได้มาหาข้อมูลได้มาทำการบ้านจริงๆอะ
คือยังไงเดียคือเรียกว่าดีแบบแบบเวอร์เลยอะบุมขอใช้คำว่าเหมือนเป็นอีกขั้นของการล้างหน้าลดสิวเป็นแบรนด์ที่ใช้น้ำในระดับ medical grade water อะคือพูดง่ายๆคือน้ำที่ใช้ในการผลิตโฟม PremeNobu เนี่ยคือมาตรฐานเดียวกันกับการใช้การผลิตยาคือทุกคนอันนี้ไม่เคยได้ยินจริงๆไม่แน่ใจว่า
มีแบรนด์อื่นกี่แบรนด์ที่ทำแบบนี้
แต่บูมเพิ่งเคยได้ยินแบรนด์นี้เคมก็เลยรู้สึกว่าแบบว้าวก็คือเข้าใจแหละทุกคนเขาเป็นสูตรจากญี่ปุ่นอะนะแต่แค่น้ำในการผสมอะมันแสดงถึงแบบความใส่ใจมากๆและสูตรนี้คือเป็นสูตรสำหรับคนเป็นสิวผิวมันด้วยก็เลยจะมีเรื่องการลดแบคทีเรียสิวด้วย tea tree oil จากออสเตรเลียแล้วก็มี Japanese chlorophyllin เป็นตัวที่ช่วยลดสิวจัดการความมันส่วนเกินและคนที่ชอบล้างหน้าแต่อยากให้หน้ามันแห้งตึงเอียดอาร์ตหลังล้างหน้าจะต้องคิดว่ากับน้องตัวนี้แน่นอนเพราะเขามี Hop and Shade ที่จะช่วยคงสมดุลของน้ำมันใต้ชั้นผิวกับ ceramide complex เพราะฉะนั้นหลังล้างหน้าผิวเราจะชุ่มชื้นและไม่แห้งเอียดเออแต่เดี๋ยวขออวยอันนี้กันนะ cleansing gel natural cleansing gel คือไม่ใช่อะไรนะอยากลบหน้าแล้วไว้หน้ามันเขินเดี๋ยวจะมีใครเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวจะแบบว่า
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวเพื่อนแม่เดี๋ยวป้าเดี๋ยวน้าเดี๋ยวอะ
ดูคลิปนี้มันจะสู้หน้าคนอื่นไม่ได้เอานะเพราะฉะนั้นล้างหน้ากันเถอะมันเขินในห้องน้ำแบบเสียงมันอาจจะแบบก้องๆนิดนึงนะทุกคนแต่จะเปิดประตูไว้แล้วก็
ต่อแบบ accessory ก่อน
เพื่อความปังในการล้าง คือเกลียดหน้าตัวเองตอนนี้มากอ่ะโคตรทุเรศอ่ะดูดิแต่น่ารักเนาะแบบเอ๊ะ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  ทุกคนดูนะหน้าขนาดนี้นะ
หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบใช้ cleansing gel อ่ะมันไม่เกลี้ยงเหมือนใช้สำลีแบบ
ถูหน้าแรงๆมันถึงจะเกลี้ยงใช่ปะดูนี่คือเนื้อเขาให้ดูเนื้อจะบอกว่า cleansing gel เนี่ยคือเรื่องมหัศจรรย์ของการเช็ดเครื่องสำอางมากและสิ่งที่สำลีทำไม่ได้คือการทำความสะอาดแบบในรูขุมขนนะมันเป็นเรื่องที่แบบคือสำลีมันทำไม่ได้จริงๆทุกคนซึ่งเนี่ยแค่เราถูวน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 เห็นปะดูลิปดิถูวนแบบเนี้ย
เนื้อเจลอ่ะมันจะวนเข้าไปในรูขุมขนได้เลยนะ
จากการใช้งานจริงๆที่แบบใช้ cleansing gel มาเลยไม่ต้องใช้สำลีแล้วไม่อุดตันด้วยแค่แบบว่า cleansing gel หรือว่า cleansing oil อ่ะคนหน้ามันแบบว่าจะชอบกลัวแบบเออมันจะมี oil ผสมอยู่ใช่ป่ะเออแต่จริงๆส่วนใหญ่อ่ะมันจะมีผสมอยู่จริงๆแต่ว่าตรงเนี้ยคือไม่มีนะไม่มีทั้ง oil แล้วก็ mineral oil เลยมีการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังด้วยผ่านมาแล้วว่าไม่ทำให้อุดตันชุ่มชื้นด้วยเพราะมีอะโลเวล่าแล้วก็มี ceramide แล้วก็มีรากดอกเจเทลนาที่ใส่มาไว้เพื่อปลอบประโลมผิวจ้า
ทุกคนดูลิฟนะนี่เห็นปะเมื่อกี้ที่ยังไม่วนอ่ะ
เห็นปะนี่ทุกอย่างคือจบหมดจึงนี่สีลิปหลุดออกมาอย่างนี้เลยทุกคนดูดิแรน
เนี่ยตรงนี้คือบูยังวนไม่ถึงนะเนี่ยเดี๋ยววนตอนล้าง หมดจบอันนี้จริงๆแค่นี้รู้สึกเบาหน้ามากเลยเพราะเมื่อกี้โบกรองพื้นไปแบบติดปั๊มมาทุกคนมันหนักหน้ามาก
เนี่ยแค่ถูวนๆอ่ะย้ำนะว่าใช้ตอนที่หน้าแล้วก็มือไม่เปียกนะทุกคนเดี๋ยวล้างหน้าให้ดู
A few moments later.
คือมันเหมือนไม่เคยมีมาก่อนมันคือเรื่องราวดีๆมากเวอร์เนี่ยคือล้างน้ำออกได้เลยทุกคนดูดินี่คือล้างน้ำเปล่านะยังไม่ได้แบบใช้โฟมเลยแค่นั้นแล้วจะบอกว่า cleansing เนี่ยวันไหนที่ไม่ได้แต่งหน้าคือก็ต้องใช้คือสามารถใช้ลบพวกกันแดดสูตรกันน้ำใดๆต่างๆคือได้ใช้กันแดดต้องใช้ cleansing เอาแค่นี้หลอดเนี้ยคือซื้อมาจาก Eveandboy ตอนที่ไปงานเจ็ดสิบห้ากรัมสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแต่ถ้าแบบว่าโฟมเขียวทั่วไปได้เลยมีทุกที่เซเว่นยันร้านขายยาออนไลน์ก็มีให้ดูคือเกลี้ยงจริงเกลี้ยงจังมากทุกคนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้ส่วนโฟมของผมก็คือหนึ่งร้อยกรัมสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทจำได้อันนี้จำได้แล้วก็ล้างหน้าต่อเลยจบอันเนี้ยคือล้างจริงเพราะว่าถ่ายคลิปเสร็จก็คืออาบน้ำจริงเลย <laughs> เรียกได้ว่าแบบเป็นการรวบยอดพอดีเป็นคนขยันแล้วก็นี่คือน้องเนื้อโฟมเขา
คือเวลาเราใช้ก็คือบีบเยอะๆแล้วก็
ขยี้ทุกคนแนะนำให้ขยี้ เนื้อโฟมคือจะแตกตัวกลายเป็นฟองนะคะทุกคนเป็นแบบ micro bubble ฟองคือแบบทุกคนดูดิจะนุ่มละเอียดแบบมากนี่จะให้ดูคือฟองดูดิละเอียดยิบแล้วคือความละเอียดอะทุกคนคือเขาจะแบบว่าพาสารสกัดต่างๆอะเข้าไปในผิวแล้วนะก็เลยแบบแนะนำให้นวดอย่างเงี้ยเออแล้วกินก็คืออโรมาสุดๆฟินไม่ไหวแต่ไม่ใช้น้ำหอมนะจ๊ะไม่มี เอส แอล เอส ไม่มีสีไม่มี mineral oil นะจ๊ะเย็นมากตอนนี้คือเย็นผิวมันจะเป็น feel เย็นๆสดชื่นสดชื่นหน่อยอะเดี๋ยวล้างเลยเพราะว่าเมื่อกี้ก็คือสะอาดแล้ว
A few minutes later.
นี่จ้าทุกคนคือผิวแบบสะอาดมากแล้วอย่างที่บอกว่าผิวมันจะแบบเย็นๆหน่อยแล้วก็รู้สึกสะอาดจริงดูดู
คือถ้าใช้ล้างความมันตอนเช้าถ้าเป็นคนที่หน้ามันจะรู้ดีเวลาตื่นมาหน้าจะแบบมันมาก
เหมือนตอนกลางคืนตอนนอนก็คือทอดไข่บนหน้าทิ้งไว้จะบอกว่าโฟมเขียวนะล้างความมันดีมากให้ดูนะอีกทีหนึ่งนี่คือจุดเริ่มต้นและจุดจบของชีวิตทั้งหมด เหมือนเวอร์นะแต่จริงมากๆการล้างหน้าเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆนะตื่นเช้าก็ต้องล้างสุดท้ายหมดวันเนี่ยจะนอนก็ต้องล้างมันคือเรื่องราวดีๆแล้วคือโฟมอ่ะเอาเรื่องนะแต่ cleansing อ่ะตาแตกมากคือ cleansing กับบูมวาวซ่ามากทุกคนแบบเวอร์ไหนๆก็ไหนๆเข้าสู่ช่วงโปรโมชั่นวันนี้ <laughs> สำหรับคนที่ดูช่องบูมช่อง me saran อันนี้พูดจริงนะเนี่ยไม่เล่นนะใช้โค้ดเลยสั่งของพิมพ์เลยว่า PREMSARAN รับฟรีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อครบ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทซื้อโฟมก็คือลดแล้วซื้ออะไรก็คือลดแล้วใช้ได้ถึงวันที่ ยี่สิบ มีจุดคอจุดมีนัด <laughs> ยี่สิบ มีนาคม หกหก ไปเลย Facebook พิมโนบุไทยแลนด์และก็ Line แอดพิมโนบุใน Shopee พิมโนบุ underscore official store ก็โค้ด PREMSARAN P R E M S A R A N ตึ้งลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ้า โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็ในใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe ให้ด้วยทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยฝากติดตามช่อง YouTube me saran เอ้ยฝากติดตามช่องอ่ะก็ฝากติดตามช่อง ไอ จี me saran TikTok me saran แล้วก็ TikTok บูมมี่บูมนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย หูหน้าน่ะมันเกลี้ยงมันเก่านะทุกคนดูดิจึง